สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะจากช่องโมโมฟาร์มผักไฮโดรโปนิกเขาค้อนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะพามาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้ไฮโดรนะคะ ของโมโมฟาร์มเรานะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการเพาะนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันนะคะสำหรับการเตรียมก่อนที่เราจะเริ่มการเพาะนะคะ 1นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น เมล็ดนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ2นะคะ2ก็จะเป็นฟองน้ำที่เราตัดกรีดช่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ3ถาดรองเพาะนะคะก็จะเป็นแบบนี้4ไม้เสียบหมูปิ้งหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะ5กล่องพลาสติกนะคะสำหรับใส่ฟองน้ำที่เราเพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใส่กล่องพลาสติกไว้6นะคะก็จะเป็นถาดสำหรับใส่น้ำนะคะจะเป็นถาดหรือว่าเป็นกระมังหรือว่าวัสดุอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะสำหรับใส่น้ำเพื่อที่จะเอาฟองน้ำมาชุบน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมด6อย่างนะคะที่เราต้องเตรียมไว้ในขั้นตอนของการเพาะเมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ส่วนขั้นตอนการเพาะกวางตุ้งฮ่องเต้ของโมโมฟาร์มเรานะคะก็จะมีทั้งหมด3ขั้นตอนนะคะของที่ฟาร์มอุ้มนะขั้นตอนที่1นะคะก็คือเอาฟองน้ำลงไปชุบที่น้ำนะคะเพื่อให้ฟองน้ำอมน้ำนะคะไล่อากาศออกไปนะคะขั้นตอนที่2นะคะก็คือการลงมือเพาะนะคะขั้นตอนที่3พอเราเพาะเสร็จแล้วนะคะเราใส่ไว้ในกล่องพลาสติกปิดฝาไว้นะคะก็จะมีง่ายๆเลยด้วยกัน3ขั้นตอนนะคะเดี๋ยวอุ้มพามาดูขั้นตอนที่1กันเลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เห็นไหม อุ้มก็จะเอาฟองน้ำที่เรากรีดแล้วนะคะลงไปชุบน้ำนะ นี่เดี๋ยวอุ้มทำให้ดูใกล้ๆเห็นไหม ชุบตรงนี้นะคะเราก็กดนะคะ เรากดไล่ฟองอากาศนะคะ เห็นไหมมันจะมีเป็นฟองอากาศออกมา แบบนี้นะคะ พอเราไล่ฟองอากาศหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ฟองน้ำที่ อมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะเมื่อเราได้ฟองน้ำแล้วนะเราก็จะเอามาใส่เห็นไหมตรงนี้เป็นถาดรองเพาะนะคะก็จะเอาฟองน้ำที่ชุบน้ำแล้วใส่ไปในถาดรองเพาะแล้วทำการเพาะนะคะเพราะว่าขั้นตอนที่2เราก็จะเป็นขั้นตอนของการเพาะเมล็ดเนาะ ของอุ้มขอเพาะเป็นแนวตั้งนะเพราะว่าอุ้มกรีดเจาะช่องเป็นแนวตั้งนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูวัสดุอุปกรณ์เห็นไหม นี่ เมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะของอุ้มก็จะมาเทใส่ฝา อะไรก็ได้นะคะตรงนี้ นี่ เราจะได้เมล็ด นี่นะคะ ผมขอนั่งเพาะ นี่ขั้นตอนแรกก็คือเอาไม้เสียบหมูปิ้งนะคะ หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เราก็จะแตะกับฟองน้ำนะคะ เพื่อให้ไม้เราเปียกเนาะ เพราะว่าเวลาที่ไม้เราตรงเนี้ยไม้เราเปียกแล้วนะคะ เวลาเราจิ้มไปที่เมล็ดเมล็ดเราก็จะติดกับไม้นะคะทำให้ขั้นตอนการเพาะของเราง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเพาะให้ดูช้าๆนะคะ เห็นไหม นี่พอเราแตะขึ้นมาก็จะได้เป็น เมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้1เมล็ดนะคะ ของที่ฟาร์มเรานะคะ ของอุ้มเพาะ2แบบนะคะ ก็จะเพาะอยู่ที่ ช่องละ1เมล็ดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา วัสดุปลูกของเราเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าบางรอบอุ้มก็เพาะอยู่ที่หลุมนึงช่องนึงนะคะ2เมล็ดก็มีนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ อุ้มทำให้ดูแบบช้าๆเลยนะคะ เห็นไหม เราจิ้มเมล็ดขึ้นมาแล้วเราก็เอาใส่เข้าไปที่ช่องที่เราทำการกรีดไว้นะคะ ลงลึกไหมนะคะ ไม่ลึกนะคะ ก็เหมือนแบบว่าพอเราเอาใส่ลงไปแล้วอะมือเราจับไปอย่างเงี้ยเราก็จะ โดนเมล็ดนิดนิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับเอาลงไปจนหมดมากนะคะ นี่นะ เอาลงไปประมาณนี้นะคะ เห็นไหมมันจะติดผิวๆ ก็จะเหมือนกับ ถ้าเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้อะเวลาขั้นตอนการเพาะก็จะเหมือนกับเพาะผักสลัดเลยนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้เม็ดกลมๆ เอาลงไปเลย ของอุ้มทำให้ดูแบบช้าๆนะคะ นะ ถ้าไม้แห้งเราก็เอามาแตะน้ำต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการเพาะเนาะเห็นไหม นี่อยู่หลุมนี้แล้ว ฟองน้ำของที่ฟาร์มเรานะคะ เป็นฟองน้ำแผ่นเรียบนะคะ ที่เราเอามากรีดเองนะคะ ของอุ้มมาทำตัดช่องออกมาเนาะถ้าเป็นแนวนอนนะของอุ้มจะเป็นทั้งหมด14ช่องนะคะ ถ้าเป็นแนวตั้งแบบเนี้ย ของอุ้มอ่ะเป็นแนวตั้งแบบนี้ของอุ้มจะเป็นทั้งหมด10ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ตรงเนี้ยเป็น10ช่องนะคะ ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นทั้งหมดแนวนอนนะคะ ก็ของอุ้มอ่ะก็จะกรีดเป็นทั้งหมดตรงเนี้ย14ช่องด้วยกันนะคะ ฟองน้ำ1แผ่นนะคะ ของอุ้มเองก็จะอยู่ที่140ช่องนะคะ ตรงเนี้ยก็ ถ้าเพื่อนๆที่ดูขั้นตอนการเพาะอยู่นะคะ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปดัดแปลงได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ลดต้นทุนของค่าฟองน้ำลงเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นฟองน้ำแบบ มาตรฐานโดยทั่วไปก็อยู่ที่ 96 ช่องนะคะ อย่างของอุ้มใช้เองอ่ะ อุ้มเพื่อลดต้นทุนก็ ถ้ามีอะไรที่ลดได้อุ้มก็ลดลงนะคะ ตรงนี้ถ้าใครดูแล้วเป็นประโยชน์เอาไปใช้ได้เลยนะ ก็ ช่องหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราอ่ะ ทำไมอุ้มถึงทำ140ช่องได้นะคะ ตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่ว่า เรารู้ว่าเราจะต้องแยกลูกเบี้ยที่แบบว่าไม่ให้มันมีความหนาแน่นสูงจนเกินไปนะคะ ทำไมช่องถึงต้องห่างช่องห่างช่องถี่ตรงนี้ขึ้นอยู่ที่ว่า เป็นลูกเบี้ยของเราต้นกล้าของเราอะค่ะ เป็นพืชที่แบบว่า ถ้า ต้นเล็กๆเราแยกขึ้นอนุบาลต่อไปได้ไหมนะคะ หรือว่าเป็นพืชที่ต้องให้ที่อยู่ฟองน้ำให้ต้นโตก่อนถึงแยกอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็เดี๋ยวอุ้มก็ค่อยๆเล่าบอกกันไปเอานะคะ ตัวนี้ก็จะเสร็จขั้นตอนการเพาะกวางตุ้งฮ่องเต้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมทำกันง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวอุ้มให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ พอเราเพาะเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหม อุ้มไม่ได้เพาะลงลึกจนเกินไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ผิวๆเดี๋ยวมาไม้แตะให้ดูมันจะชัดกว่า เห็นไหม มันก็จะอยู่ที่ผิวๆนะคะ ไม่ได้เอาลงจมลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ เมล็ดเรางอกดีเนาะงอกสม่ำเสมอนะคะ ไม่เพาะลึกจนเกินไปนั่นเองนะคะ พอเราเสร็จขั้นตอนที่2แล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนการ เพาะเมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้ไฮโดรนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือเราเอาฟองน้ำนะคะ ที่เราเพาะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอามาใส่ไว้ในกล่องพลาสติกนะคะ ตรงนี้อุ้มทำให้ดูเนาะ ก็ง่ายๆนะคะ นี่เลยเห็นไหม เราก็จะเอาใส่ในกล่องไว้แบบนี้นะคะ ของอุ้มกล่องนึงอ่ะจะใส่ได้อยู่ประมาณ25แผ่นต่อ1กล่องนะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะ เราก็จะทำการ ปิดนะคะ ฝาไว้แบบนี้นะคะ ตรงเนี้ย ถ้าสำหรับกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ก็จะปิดไว้3วันนะคะ ก็จะเริ่มมีเมล็ดงอกขึ้นมานะคะ พอเมล็ดงอกแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปลอยที่อนุบาล1เอาให้เขาเจอแสงแล้วก็มีกลิ่นปุ๋ยอ่อนๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะจบขั้นตอนการเพาะเมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้ไฮโดรของโมโมฟาร์มแล้วนะคะ ก็ทำกันง่ายๆเลยนะคะ มีทั้งหมด3ขั้นตอนนะคะ1คือเอาฟองน้ำนะคะ ลงไปชุบในน้ำ2ทำการลงมือเพาะนะคะ พอเพาะเสร็จแล้วก็มาขั้นตอนที่3ก็คือเอาเก็บไว้ในกล่องพลาสติกดำนะคะ ปิดไว้3วันรอเมล็ดงอกถึงเอาออกเจอแสงนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีวัสดุอุปกรณ์นะคะ เหมือนกันกับของอุ้มนะเราก็หาวัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นมาประยุกต์ใช้แทนได้ หลักการง่ายๆก็คือเอาฟองน้ำ แห้งๆอะค่ะ คือเอาไปชุบน้ำให้มันเปียก พอมันเปียกชุ่มแล้วนะคะ เอาเมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้ใส่เข้าไปในช่อง แล้วปิด ให้อยู่ในที่มืดนะคะ อยู่ทั้งหมด3วันแค่นั้นเองนะคะ นี่คือหลักการของเขา พองอกแล้วเราก็ ไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับคลิปหน้าสำหรับกวางตุ้งฮ่องเต้นะเดี๋ยวอุ้มจะพาไปดูขั้นตอนตั้งแต่เมล็ดงอกเอาไปลอยที่อนุบาล1พร้อมกับเอาแยกขึ้นโต๊ะปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ